กูคนเดียวก็ได้การ์ดจริงๆแล้วอ่ะ
ไป
แต่ที่กูรอมึงเนี่ยคือแบบกูกูอยากได้เพื่อนไปเล่นด้วยเฉย จริงๆกูคนเดียวก็เหลือแหล่แล้ว <coughs> ไอ้กวางนี่กูสู้มากี่รอบแล้ววะ
ของฟูแล้วก็น่าจะหลายรอบอยู่อะ
จำไม่ได้แล้วกูสู้มาหลายรอบแล้ว
เฮ้ยแล้วอีเวนต์มันเปิดเปิดปิดปิดอะวะ
เอออีเวนต์แม่งเปิดเปิดปิดปิดกูถึงได้รีบไงกูถึงได้บอกมึงไงว่าเข้ามาเล่นกับกูก่อนกูอยากได้ชุด เนี่ยฟาดแม่งเลยเอาให้ยับการ์ดเอาให้ยับสองคนก็เอาอยู่เพื่อนเชื่อกู เนี่ยมึงเอามึงเอาจุดตายก่อนเนี่ยไอ้จุดขามันอะ เอาให้มันแตกเลยขาน่ะเขาแตเขาแตกก็ต้องตีเข้าง่าย เนี่ยอย่าถ้าติดสถานะสายฟ้าอย่ากกิ้งอย่ากกิ้งเชื่อกู เนี่ยตอนนี้กูติดสถานะสายฟ้าอยู่ เอาให้ตายฟาดแขนฟาดแขนเอาให้แขนมันขาดไปเลย จอห์นสโนเอาเลยจอห์นสโนจอห์นชาวไร่เอาเลยจอห์นสโน อี อีมาจาก Game of Thrones Game of Thrones รู้จักไหม จอห์นสโนอ่ะ Winter is coming อะฮะรู้จักไหม
เฮ้ยเหี้ยมันเข้าอีกแล้วทำไมมันเข้าวะ
นี่เลยปั๊มปราการปราการของมึงเลยการ์ดเนี่ยเนี่ยปราการอะไรวะ อะไรวะไนท์อะไรวะจำไม่ได้ละ
หน่วยของมันเหรอ
อะไรวะ เออหน่วยหน่วยของจอห์นสโนอ่ะมันชื่อไนท์อะไรวะจำไม่ได้ละ อะไรอะไรวะ ที่แปลว่าอีกาอีกาอะไรนะไนท์
ไหนคอ
ไนท์
คอวะคอวะ
มันเออใช่ไนท์คอไนท์คอบ้างวะหรือว่าอะไรวะ
อัศวินกา
จำไม่ได้ละ แม่งเรียกพวกพระเอกว่าพวกอีกา ลงมาดิวะไอ้ปอดแหกเอ้ย ฟาดไอ้ยับ
เฮ้ยแม่งสะบัดหางใส่กูเข้านะเว้ยเมื่อกี้
ถ้างั้นมึงก็ถ้างั้นมึงถ้ามึงรู้ตัวว่าแพ้อะไรมึงก็อย่าไปใกล้มันสงสัยว่าชุดของกูมันมีมันมีไอ้นี่ไง
ซับเสริมจากอันนั้นแหละ
เออจากตัวเกาะเออของดีของกูอะ
ของของดีอ่ะ แม่งเอ้ยต้องหามาใช้บ้างแล้วต้องหามาใช้บ้างแล้ว
หายากอันนั้นอ่ะของสุ่ม ฟาดให้ยับ ถ้างั้นมึงก็ถ้าโดนอะไรแล้วรู้สึกว่ามันระคายเคืองมึงมึงก็อย่าไปโดนมัน ฟาดให้ยับด้วยท่าไม้ตายเฮ้ยเดี๋ยวกูดูโอ้เย็ดแค่ไม่ถึงไอ้เหี้ยแม่ง
เหี้ยครึ่งหลอดแล้วเย็ดเป็ดเอ้ย
ถ้ามึงมึงไปอยู่ไกลเลยกัสเดี๋ยวกูปัดเองเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาเอง กูคนเดียวก็ได้กัส
ตุยตุยตุยหลังให้ตุยหลังตุยอยู่ตุยอยู่
เดี๋ยวกูแบกเอง เออเออมึงคอยมึงมึงคอยแวะมาตุ๋ยอ่ะคอยแวะมาตุ๋ยอ่ะตอนมันเผลอๆอ่ะ เฮ้ยตอนตอนมันขึ้นสีฟ้าแบบนี้มึงอย่าเข้ามาใกล้ตอนมันตอนมันมีสายฟ้าอยู่บนหลังอ่ะ
มันพุ่งไปเอง
อย่าอย่าอย่าเข้ามาใกล้ตอนนี้ มึงพยายามเงียบไว้ก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซ่าตอนนี้ มึงมึงพยายามดูไว้อะตอนที่มันขึ้นสายฟ้าที่หลังอะมึงอย่ามึงอย่าเข้ามาใกล้มันตอนนี้มันจะ buff เยอะสุด buff ตัวมันจะเยอะสุดแต่กูอะเข้าใกล้ได้กู turn pro แล้วกู turn pro แล้วเฮ้ยฟันไม่ได้ชิบหายเอ้ยมาใกล้ๆกูหน่อย stamina กูหมดมาเย็ดเคหัวโขกเลยเหรอมึงจะโหดเกินมาละอุ้ยเย็ดเคหัวโขกเลยเหรอ กลัวเวลาหมดอย่างเดียวอ่ะกูกูเอาอยู่แต่กูกลัวเราเวลาหมดต้องเข้าหลังว่ะต้องเข้าหลังว่ะขอบใจมากตอนนี้ขอบใจมากขอบใจมากไอ้เย็ดแค่เลือดลดเลยไม่น่ากดกิ้งเลยเมื่อกี้
เฮ้ยอย่ามาหากูอย่ามา
ติดเป็นนิสัยไงติดเป็นนิสัยตอนกดกิ้งแม่งเอ้ยไปกดกิ้งตอนสายฟ้ามาพอดีเลือดลดเลยเลือดลดเลยกูหมั่นไส้มึงแล้วนะมึงทำเลือดกูลดไปจิ๋มมึงเนี่ยฮะเลือดลดเพราะตัวกูเองไงแหละลืมไปว่าโอ้ติดสถานะอยู่เออเออเออคนเดียวก็ได้คนเดียวกูก็เอาอยู่ขอให้ทันเวลาแค่นั้นก็พอเย็ดเคจะทันเวลาไหมเนี่ย
เฮ้ยแม่งไม่ลดเลยว่ะ
เดี๋ยวมันก็ลดแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อยเพราะกูคนเดียวไงฟาดฟาดฟาดหนีไปก่อนหนีไปก่อนคอแดงแล้วคอแดงแล้วเอ้ยคอคอฟ้าแล้วคอฟ้าแล้วเย็ดเคเลือดแม่งไม่ลดเลยการ์ดเงียบเลยวะ
เงียบ
เงียบ
ตาย
เงียบเลยวะ
เฮ้ย
กูสู้ได้แต่กลัวหมดเวลา
ใช่เราน่ารออีกตัวนึงเนาะเพราะว่ากูเล่น
มันนานไง
กูทำอะไรไม่ได้เลยแรกๆมามาขึ้นศูนย์อยู่แหละ
เฮ้ยบัฟมาบัฟมา
โอ
โอ้ย้เฮ้ยว้าวเย็ดเคแม่งโดดหนีกูมึงโดดหนีกูมึงโดดหนีตอนกูจะชาร์จอะฮะไอ้เย็ดเคหนีกูอีกแล้วแม่ง
ย สี่
น่ารำคาญว่ะ
โคตรยาวเลย
วิ่งหนีอะไรกูนักหนาฮะมึงกลัวอะไรกูนักหนาแน่จริงมาสู้กันดิมึงจะหนีกูทำไมมึงจะหนีกูทำไมเย็ดเครำคาญตอนแม่งหนีเนี่ยทำให้กูเสียเวลาทำให้เสียเวลามึงเข้าใจไหม โอเคเอ้ยจะตีทันไหมเนี่ยสิบสี่นาทีเองแล้วดูเลือดมันดิ
ลดหน่อย
เออ อย่างน้อยถ้ามีบุ๊กเออมึงลองทักไอ้บุ๊กดิ อย่างน้อยถ้ามีไอ้บุ๊กมันน่าจะ buff ให้มึงได้อยู่อะ แล้วมึงก็ค่อยมาตีกับกู ถ้าถ้าได้เดี๋ยวเราออกจากเกมนี้เราไปไปหาไอ้บุ๊กก็ได้ ไปให้ให้ให้บุ๊กช่วย buff ได้ <coughs> โถ่ตีไม่โดนวืด ว้าวเย็ดแค่แม่งจะบินไปไหนนักหนาวะ บินไปไหนนักหนาวะ การ์ดมันจะมีท่าของมึงอ่ะมันจะมีท่าวิ่งเข้ามาชาร์จใช่ไหม
อืม
มึงรอ stamina มานะแล้วมึงวิ่งเข้ามาชาร์จทีหนึ่ง มึงคอยวิ่งเข้ามาชาร์จอ่ะตอนที่มันกำลังเผลออ่ะ ถ้าเลือดแดงแล้วอย่าอย่าเข้ามาเลยนะตอนนี้มันยังเหลืองเหลืองอยู่ยังพอเข้ามาได้ ถ้าเลือดแดงแล้วมึงหนีไปเลย เหี้ยเอ้ยกูวืดตลอดเลยตอนเนี้ย แม่งเล็งแต่กูไง เล็งแต่กูไงมันก็เลยแบบวืด วืดเหรอวืดเหรอ แต่มันทำอะไรกูไม่ได้หรอก มันทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เฮ้ยรถรถหลอดนึงแล้วหลอดนึงแล้ว กูคอย
เออคอยวิ่งมาชาร์จไว้
เซฟที่เฉย
คอยวิ่งมาชาร์จไว้
แสดงว่าดา damage หนักๆแสดงว่าเป็นของไอ้ตัวเมื่อกี้นี้
เออ เออใช่ damage หนักๆตอนนั้นอ่ะที่ตีแรงๆ
แม่งชนโปรสัตว์เลย
แต่ว่า มันยืนเล่นกับกูไง
เออ กูว่าเป็นเพราะว่าธาตุอาวุธเรา
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เย็ดเป็ด
จะโดดทำไมเนี่ย
กูเต็มเต็ม
การ์ดมึงไม่ต้องเข้ามาละ
เอ้ยเย็ดแม่เย็ดแม่
จะมาเล่นเพื่อนกูทำไมฮะ มึงไอไอ้นกเหี้ยไอ้นกผสมผสมผสมอะไรวะเนี่ยผสม
กวยเรนเดีย
เอ้ยคุยเรียนเดีย เนี่ยหนีกูอีกอะตอนรู้ว่ากูมีบัฟอะหนีกูทำไมเนี่ยฮะมึงจะหนีกูทำไม เย็ดแค่หนีกูจังเลยเย็ดแค่เย็ดแค่หนีกูหนีกูเป็นกว่าเล่นเลยหนีกูทำไมมึงจะหนีกูทำไมมึงไม่รอดหรอกกวางโง่เว้ยเหลือแค่สิบเอ็ดเองอะต้องรีบแล้ว ป่าดิยับเออ เอ้ยการ์ดมึงไหวเหรอ ระวังนะ
แม่งตั้งแล้วไอ้เหี้ย
ถ้ามันเป็นหลังสีฟ้าอย่าเข้ามาเลยนะเว้ย ถ้าหลังสีฟ้าอย่าเข้ามาเลยนะเว้ย <coughs> อุ้ยอย่าแค่กูมืนว่ะ มาตีกูทีดิ มาตีกูทีดิ
ไหน
มาได้แล้วได้แล้วกูไม่มึนละ <coughs> อีอีฟาดเลยที่ยับเลย เอานี่ไปแดก อืม หวังพึ่งอะไรไม่ได้ตอนนี้ ได้แค่โอ้โหเหี้ยแม่งโดดหนีกูเฉยเลย จะหนีกูทำไมฮะมึงกลัวกูใช่ไหมฮะกูรู้นะมึงกูรู้นะว่ามึงกลัวกูอ่ะฮะมึงกลัวกูใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเฮ้ฮะ ทำอะไรเพื่อนกูมึงทำให้เพื่อนกูเลือดลดมึงทำให้เพื่อนกู เอช พี เกือบหมด อือ
ตีอยู่เหรอ
ตายตายตายเฮ้ยเลือดมึงลดไอ้เลือดมึงเพิ่มขึ้นได้ไงวะ
หืม
เลือดมึงเพิ่มขึ้นนะ
บ้า
เนี่ยมึงดูดิ
เอาทำไมนั้นเรื่องเพิ่มอ่ะ
เออทำไมวะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
เลือดมึงเพิ่มได้ไงวะเมื่อกี้ <coughs> แต่ทำไมในของมึงยังเท่าเดิมเลยวะ
ไม่รู้อ่ะ
อย่าบอกนะว่ากูหลุดอ่ะ
ไม่ของมึงก็ของกูอ่ะ
มึงมึงคิดว่าของใครหลุด มึงดูดิว่าของกูเป็นบอทเปล่ามึงลองเดินไปไกลๆมึงลองเดินไปไกลๆดูดิ
ของมึงวิ่งหนี อยู่ตอนเนี้ย
เย็ดแค่ใช่ละ ใช่ละ มึงหลุด
กูหลุดเหรอ
มึงไม่มีทางชนะแล้วเนี่ย มึงจะชนะไหมนั่น มึงหลุดไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้การ์ดหลุดไอ้การ์ดหลุดไอ้การ์ดตายแล้วไอ้การ์ดของกูตายแล้ว
ตายอ่ะ เอือตาย มอบเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งว่าไม่แน่ตัวตัวกูตอนเป็นบอทอาจจะชนะก็ได้มึงดูเลือดกูเลือดกูตอนเป็นบอทดิ อยู่เท่าไหร่
ก็ มีเต็มอ่ะแล้ววิ่ง
โอ้ไม่กลัวหมดเวลาก็ยังตีไม่หมด ไปเล่นตัวอื่นก่อนก็ได้ปะ
เออเดี๋ยวกูไปเก็บนั่นก่อน
ไอ้เหี้ยเหลือเก้านาที กูเหลือตัวคนเดียวแล้วตอนนี้ตอนนี้กูเหลือตัวคนเดียวจริงๆแล้ว ตอนนี้กูเหลือตัวคนเดียวจริงๆแล้ว เย็ดเคเอ้ยมึงทำให้กูไม่ทำให้เพื่อนกูเอชพีหมดไอ้สัตว์ไอ้สลัดผักไม่ใส่มายองเนส เอาเลือดมึงให้ได้เย็ดเคกูจะชนะมึงไหมเนี่ย กูว่าไม่ว่ะ กูว่าไม่แน่กูอาจจะตีมันไม่ไม่ได้ว่ะ คือคือถ้าเกมยาวกว่านี้หรือว่าเวลามากกว่านี้กูว่ากูตีได้ <coughs> เย็ดเค เลือดมันยังไม่กระดิกเลยอ่ะ
เหี้ยมันไม่เปิดแล้วอ่ะ
ฮะไม่เปิดแล้วเหรอ
ไม่
อะไรอะไรเปิด
เฮ้ย ปิดแล้วว่ะ
ปิดไปแล้วเหรอ quest เนี้ย
เออ
เย็ดเคเหลือ quest นี้ quest เดียว quest สุดท้ายกูต้องตีให้ได้แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เหลือ quest เดียว
เนี่ย quest ที่กูทำอยู่เนี่ยอันสุดท้ายแล้วเนี่ย
ใช่
เย็ดเค งั้นกูต้องเอาให้ได้ตัวนี้ต้องเอาให้ลง ต้องเอาให้ลง ต้องวืดหน่อยละต้องฮึดหน่อยละเย็ดเคเจ็ด เจ็ดนาทีสุดท้ายต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ภายในเจ็ดนาทีนี้ เออ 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 ต้องเอาให้ได้ภายในเจ็ดนาทีนี้ กูจะฆ่าพวกมึงกับปืนอวกาศ เออ ปัน เย็ดแค่มึงหนีกูทำไมเนี่ย มึงจะหนีกูตอน เย็ดแค่ทำให้กูเสียเวลาเลย เสียเวลาหมดเย็ดแค่ มึงจะหนีกูทำไม แม่งฉลาดชิบหายเลยว่ะ แม่งหนีตอนกูจะใส่ท่า เนี่ยเนี่ยไอ้เย็ดแค่เสียเลือดเพิ่มอย่างเงี้ย กดพลาดไปโดนไปโดนปุ่ม ไปโดนปุ่มตีลังกาม้วนหน้า เนี่ยไอ้ ไอ้หัวขวด
ตีลังกาม้วนหน้าสิบตลบ
กูไม่ตายหรอกกูสู้กับมึงเนี่ยกูไม่ตายหรอกแต่กูจะแพ้มึงเพราะเวลาเนี่ยเหลือหกนาทีเนี่ย เย็ดแค่ เอาไม่อยู่อ่ะ กูควรยอมดีไหมเนี่ย เวลาแค่นี้จะตีมันเข้าได้ไงวะ อีบัฟไปยังได้อยู่เย็ดแค่
เฮ้ยสองหลอดแล้วไง
เหลืออีกแค่นิดเดียว หกนาที ลุ้นชิบหายลุ้นยิ่งกว่าหวยเอ็ดแกมึงจะคำรามทำไมเนี่ยเสียเวลากูรู้ไหมฮะ มันเสียเวลาแล้วมึงรู้ไหม ถ้ามึงไม่คำรามเนี่ยกูได้แล้วเนี่ยกูกูว่ากูได้แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยตบกูตบกูตบกูเหรอตบกูเหรอฮะตบผู้หญิงเหรอตบผู้หญิงใช่ไหมไอ้หน้าตัวเมีย เหี้ยเออเออกูไม่สนแล้วไอ้มาไอ้บอลหน้าตัวเมียบอลหน้าตัวเมีย จะ Rider Kick ใส่มึงแล้วจะ Rider Kick ใส่มึงแล้ว Rider Kick แล้ว Rider Kick แล้ว มาดิครับมาดิครับ Rider Kick อีกทีนึง Rider Kick เออ กูว่ากูได้กูต้องเอาให้ได้ไอ้เหี้ยตัวนี้กูต้องเอาให้ได้ตัวสุดท้ายแล้วเว้ย ต้องเอาให้ลงต้องเอาให้ลง
มันมาเป็นช่วงๆ
เออมันจะมีเป็นระยะอ่ะไอ้เหี้ยกูถึงได้บอกไงว่าให้เล่นก่อน นี่ฟาดแม่ง เย็ดแค่ต้องเอาให้ได้กูต้องเอาให้ได้ด้วยศักดิ์ศรีของกู ศักดิ์ศรีของกูกูต้องฆ่ามึงให้ได้กูตัวคนเดียวแล้วแต่กูก็ต้องฆ่ามึงให้ได้ กูจะฆ่าพวกมึงกับปืนอวกาศ เออพวกมึงจะตาย พวกมึงจะตายเอ้ยยัดแกถุยน้ำลายใส่กูไอ้สัตว์เอ้ยโคตรแย่นิสัยมึงทำด้วยอะไรฮะถุยน้ำลายใส่ผู้หญิงเนี่ย
สารเลว
ไอ้สัตว์แล้วเอ้ยยัดแก เอานมฟาดหน้าแม่งเลยอื้อเอานมฟาดหน้าแม่งอื้ออื้ออื้อ ยัดเค กระโดดดิครับฟาดขอฟาดหน่อยขอฟาดหน่อยเออนั่นแหละ อีจะฆ่าพวกมึงกับปืนอวกาศเย้ย Rider Kick เออ Rider Kick ฟาดฟาดที่ยับฟาดที่ยับ เอายัดเค เหลืออีกสี่นาที อีกสี่นาทีสุดท้ายอีกสี่นาทีสุดท้ายอีกสี่นาทีสุดท้ายกูทำได้ไหมกูจะทำได้ไหมกูจะทำได้ไหมการ์ดกูจะทำได้ไหมอีกแค่สี่นาทีสุดท้ายยัดเค อีกสี่นาทีสุดท้ายเย้ย Rider Kick สแต็กมาแล้วกูเพิ่มพลังแล้วปั่นเลย ปั่นอีกรอบนึงแน่จริงก็เข้ามาสิ มาเลยยัดแค่ตีวืด สัตว์เอ้ย มันหนีกูทำไมเนี่ย รู้ใช่ไหมว่ากูจะแพ้เพราะเวลาเนี่ยฮะมึงถึงหนีกูเนี่ย เวลาเหลืออีกสามนาทีเอง
จำกัดเวลา
อีกแค่สามนาทีเองเออถ้ามันไม่จำกัดเวลากูชนะมึงอยู่แล้วเนี่ยชนะมึงอยู่แล้วชนะมึงอยู่แล้วเนี่ยยัดเคยห่วงเวลาอย่างเดียวห่วงเวลาอย่างเดียวจะลุ้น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 จะได้ไหมจะได้ไหมยัดเคยังตีไม่ได้เลยเลือดหลอดสุดท้ายกูยังไม่เข้าเลยยังไม่เข้าเลยยังไม่เข้าเลยอืมหลอดสุดท้ายยังไม่ถึงเลยด้วยซ้ำแต่ ยัดเค เออ เออ ยัดเคมึงจะบินหาพัดแสงอะไร บินหาพัดแสงอะไรเหลืออีกนิดเดียวเองเลือดกูเหลืออีกนิดเดียวเองเลือดมึงไม่ใช่เลือดกูเลือดมึงอะเหลืออีกนิดเดียวเอง เหลืออีกสองนาที ไม่ทันแน่เลยการ์ด ไม่ทันแน่เลยอะเย็ดเท่ สัตว์เอ้ยเออ ไม่ทันแน่เลยการ์ด ทันไหมมึงว่าจะทันไหม มึงว่าจะทันไหมสองนาทีเนี่ย เย็ดแค่ขอบัฟอะไรดีๆสักแรงๆหน่อยเถอะ โอ้ วืด กูนึกว่ามันจะบิพุ่งมาตรงนี้เฮียวืด มึงพุ่งมาหากูโหจังผิดจังหวะมากเลยเมื่อกี้ <coughs> โอ้โคตรแย่ว่ะ ไอ้เหี้ยแล้วมึงลุยอะไรอยู่อ่ะ
ทำเก็บเงิน
เชี่ยกูว่ากูไม่ได้อะ เพิ่มเวลาได้ไหมกูจ่ายเงินอีกห้าห้าเอนี่ก็ได้นะเว้ยเออจริงนะเว้ยขอต่อเวลาได้ไหม ต่อเวลาได้ไหม นะเธอ ขอกูต่อเวลาหน่อยได้ไหมได้ไหม โอ้ยเหี้ยถุยน้ำลายใส่เย็ดแค่เหลืออีกหนึ่งนาทีไม่ทันแล้ว แม่งเอ้ย มีอะไรที่บัฟแรงกว่านี้ไหมเนี่ย กูขอดาบมึงได้ไหมการ์ดถ้ากูได้ดาบมึงนะ ถ้ากูได้ดาบมึง ถ้ากูได้ดาบมึงกูว่ากูรอดกูว่ากูได้แม่งถุยน้ำลายใส่ด้วยเย็ดแค่เอ้ย เนี่ยอีกแค่นิดเดียวเองอ่ะ มึงให้กูต่อเวลาหน่อยได้ไหมเนี่ย จะจำกัดเวลาหาภาษาอะไร แล้วที่กูสู้มาทั้งหมดนี่เพื่ออะไรถ้ามันไม่ชนะเพราะว่าเวลา เออ
เฮ้ยแม่งสอง
โคตรเสียดายเลย
นี่
โคตรเสียดายเวลาโคตรเสียดายเวลาที่กูทำมาทั้งหมดนี่เลย ขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะกูขอใส่ท่าหน่อยเถอะมากูขอโอ้เย็ดแค่ห้าสิบวินาทีสุดท้ายกูขอใส่ท่าชาร์จเบสหน่อยเถอะไอ้เหี้ย ฟาด เย็ดแค่ไม่แตก ไม่แตก ฟาดอีกทีหนึ่งเอ้ยไม่แตกเย็ดแค่ โอ้โหกูต่อเวลาได้ไหมเนี่ย ขอกูต่อเวลาได้ไหมเนี่ย เย็ดแค่ เอาใจช่วยไม่ทันแล้วการ์ดดูดิดูดิเลือดแม่งเหลือตั้งขนาดนี้กูตีแม่งไม่เข้าเลยเนี่ย
ถ้าแม่งให้เวลาเราสักชั่วโมง
เออถ้าให้ได้ชั่วโมงหนึ่งนี่กูพอพอจริงๆอ่ะ
พอเลย
กูได้เลยจริงๆอ่ะ
หรือไม่ต้องไม่ต้องกำจำกัดเวลาก็ได้
สามสิบนาทีอ่ะสามสิบนาทีกูได้แน่นอนอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันจำกัดให้กูแค่สิบแปดนาที สิบเก้ามันให้เรามันให้เรายี่สิบนาทีป่าวะหรือว่าสิบเก้าวะสิบเก้าใช่จำได้ละ มันให้เราสิบเก้านาที เนี่ยแพ้เวลาสัตว์
ไม่
โอ้
ร้อนหน้าร้อนตา
หยาบคาย โคตรแย่ เนี่ยไม่มีปุ่มให้กูต่อเวลากูอยากต่อเวลามากเลย มาดูดิว่า quest มันปิดไปแล้วจริงป่ะ เหี้ยปิดแล้ว
หมดเวลา รอเลย
โอ้ยเหี้ยแล้วกว่าจะมานานมาก ปะมึงอยากได้อะไรอ่ะเดี๋ยวกูไปเล่นช่วย
อยากได้